สวัสดีค่ะ เรายังอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะ อำเภอพนมค่ะ เรามาที่พุทธศิลาวดีอุทยานธรรม หรืออุทยานธรรมเขานาในหลวงนะคะ มาชมเจดีย์เจดีย์ลอยฟ้าบนยอดเขาค่ะ ที่นี่เป็นสถานที่ตั้งของเจดีย์ลอยฟ้า พระพุทธศิลาวดี และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ซึ่งก่อด้วยศิลาแลงจากเมืองกำแพงเพชร บนยอดเขาหินปูนสูงจากพื้นดินเกือบ สามร้อย เมตร เป็นสถานที่มีความสงบร่มเย็นเหมาะกับการมาปฏิบัติธรรมค่ะ ตรงนี้เป็นเหวหน่อยนะคะ วิวข้างบน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ลมเย็นสบาย พัดเย็นสบาย วิวสวยงามมากนะคะ เจดีย์ลอยฟ้านะคะ มาไหว้คารวะรอยพระพุทธบาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บริจาคร่วมสร้างเจดีย์ลอยฟ้ายอดที่หก พุทธธาราวดี
อยู่ทางนู้นนะต้องเดินไปทางนู้น
นี่ค่ะข้างบนนี่คือเจดีย์หกค่ะ
คนเดียวถ่าย
ขอบคุณค่ะ เอาตรงนี้ก็ได้ค่ะเห็น
เห็นวิว
อ้าวหนึ่งสองสาม
เย้ผู้พิชิตเจดีย์ลอยฟ้า
ยอดที่ห้า
ที่ห้า
พระมหาพุทธพันองค์
เย่ทิ้งท้ายยัง
วันหน้าจะมาพิชิตยอดที่หกนะคะ วันหน้าจะมาพิชิตยอดที่หกนะพี่น้อยนะใช่โย่
ออกจากที่นี่เราจะเดินทางไปจังหวัดพัทลุง มีที่เที่ยวที่น่าสนใจหลายที่เลย ติดตามคณะเรานะคะ สวัสดีค่ะ